เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพแล้วก็รักทุกๆท่านผมนะ วันนี้นี่เราก็อยู่กันในเกม Rockman X Dive ผม ซึ่งแน่นอนผมนะว่าจะเรียกว่า Mega Man X Dive ก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าสุดท้ายละ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยกำลังจะปิดตัวลง ก็คือแบบออนไลน์เนี่ยจะปิดนะนะ แต่ว่าแบบออฟไลน์ก็ยังอยู่ผม โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาแล้วก็ระลึกถึงความหลังเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาเพื่อส่งท้ายกันนะ เออไป มา ก็เรียกว่าช่วงนี้นี่ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมั้งเออกิจกรรมกาชาฟรีแล้วกันผมนะ ก็อย่างเช่นตอนนี้ผมนะก็เป็นตัวของไอริสเองผม ซึ่งมันจะเป็นการันตีอ่าตัวละครไอริส rank S นะผมนะ แล้วก็เปิดได้วันละหนึ่งครั้งนั่นเอง จัดไป เอาละ จริงๆไม่ต้องลุ้นนะ เพราะว่าเราก็น่าจะมีเกือบทุกตัวละ แต่ว่าไม่ค่อยได้อัพมันเลยเปิดเอาชิ้นส่วนไปละกัน อ่า
私が役に立てるかな。
ได้ ไอริสผมนะในชุดว่ายน้ำผมนะ เซ็กซี่มากเลย นี่ นึกว่าได้แล้ว แต่ยังไม่ได้ในตัวใหม่ด้วยเอสอะ <laughs> เออ นี่ คือคือร่างกายของตัวละครเนี่ย มันจะเป็น android ผมนะ เป็นหุ่นยนต์นั่นเอง มา ทีนี้เรามาดูตู้ตอนนี้ผมนะ ก็จะมีตู้ของอ่า Rockman อ่า ซี เอ็กซ์ ก็ผมนะ X Y นั่นเอง X Y เออ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ผมไม่ได้เล่นภาคนี้ไง ก็ <laughs> ก็ข้ามข้ามไปก่อนแล้วกัน ส่วนนี้ก็เป็นตัวละครจากภาคนี้ผมนะ เป็นตัวของไดพวกนี้ผม นี่ มีบิยานะ ไอโก้ แล้วก็ลิโก้ผม เออ นี่ก็ตู้แพ็กสี่ผมนะ อันนี้ตู้นี้ก็รับประกันอาวุธ rank S ผมนะ แต่ผมไม่ได้ค่อยได้ใช้เลย เพราะว่าปกตินี่เล่นแค่ พี วี พี <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวเอาตู้นี้ละกันผมนะ นี่ เพราะว่า รายละเอียดของตู้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูก่อนละกัน อ่า มันก็จะมีพวกที่เท่ๆอยู่นะ อย่าง Neck Drive Armor X เนี่ย ผมยังไม่มีไง <laughs> ก็ไหนๆก็สุดท้ายแล้วก็ลองเปิดดูละกันผมนะ เผื่ออาจจะฟุกแล้วกัน โอเค มาเอาตู้นี้ผมนะ มีอยู่ สามพัน เพชร จัดไปเลยละกัน คือเดี๋ยวจะมีแบบออฟไลน์ด้วยผมนะ แต่ว่าเราต้องซื้อผมนะ ราคาพันกว่าบาทนั่นเอง นี่ผมมาหนึ่งตัวผม เอสองตัว อ่า สามดาวนะจ๊ะ แรงบี เอ็กไปละ อาวุธผมนะ skip นิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าหลายๆอย่างมันก็เป็นของเก่าๆไง เออ เราก็เห็นเห็นกันอยู่ อาวุธ rank A ผมนะปืนลูกซอง ดีไซน์สวยนะเนี่ย
出番ですね。
อ่า โอเปอเรเตอร์ผมนะ
や
Facility อืมตีเลเบียนนะผม เปิดเพิ่มความเร็วสูง มาแล้วผม ออกเป็นอาวุธนะ อาวุธแรงเอส หัวใจทองคำ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ผมนะ ไอที่ไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่มีไม่ค่อยได้ทำสกอร์เก็บไงเออ โอเคแพ็คแรกนี่ได้อาวุธไปละอ่ะคุยต่อผมนะเดี๋ยวฟุกได้ <laughs> ได้ตัว Armor X Light พวกนี้ก็ยังดี โอ้โหยังมีทองอยู่ครับอืมมาอยู่ มากี่ตัวเท่านั้นแหละ มาสองตัวผมโอเค อ๋อไม่ใช่อาวุธก็พอนะ เปิดแล้วพ่นเลเซอร์ผม แม็กซิโมใช่ไหมใช่ไม่ผิด อ่า หนึ่งตัวทอง โอ้โหตรง ตรงหน้าปกของตู้แล้วนะ วิยาผมนะ ไม่เคยได้ใช้ด้วย
本気でいくぜ。
แต่เป็นเป็น zero ดาบไปผมว่ามันน่าจะเล่นสนุกมั้ง โคตรเท่เลย ไปไปดูอีกตัวหนึ่งผมนะ อาวุธนี้สวยเนี่ย มาผมนะแรงเอ
行くわよ。
โอ้โห ตัวแรกของเราเลย เอเลี่ยนนะผมนะ เอเลีย <laughs> เรียกจะเป็นแบบมนุษย์ต่างดาวเลย อาวุธของผมนะโอ้โหอันนี้เท่ฮะ The X Saber ผมนะ แม็กซิโมไป ตัวตัวสุดท้ายครับ ออกเป็นอาวุธนะผมนะโอ้โห เลเซอร์ตัวยิงเอ่อยิงอะไรอะยิงยอดนะผมนะ โอเค อันนี้ยังไงอ๋อถ้าเราถ้าเราได้ตัวละครหน้าปกเนี่ยเขาจะให้อันนี้ฟรีเลยสี่สิบชิ้นนะผมนะ นี่ไง อ่า มาเราสุดท้ายละ ยังทองอยู่นะครับผมไม่เกลือไม่เกลือ <laughs> rate ดีฮะใกล้จะปิดเกมได้ rate ดีเหลือเกินออกสองตัวผมนะตัวแรกเลย ออกเป็นอาวุธของผม อ๋อ เฟรม เอ็ก คิว Channel ผมนะ ก็คือเวลาเล่นจริงเนี่ยคือ rate มันโคตรยากเลย แต่พอเกมใกล้จะปิดเนี่ย rate ดีเหลือเกิน โอบุนะจ๊ะ เดี๋ยวข้ามมาดูอีกตัวหนึ่งเลย ซ้ำอีก เอตัวละครผมนะ
私は戦うよ。
อ๋อ เอลผมนะ เอลที่แปลงร่างเป็นตัวล็อกแมนใช่ไหม
私は戦うよ。
ไม่ได้เล่นทางนี้นะ ผมก็ไม่รู้อะแต่ถ้าซื้อไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> อ่า มาดูสีทองตัวสุดท้ายนะว่าจะได้ตัวไหน มาแล้ว หืมออกเป็นอาวุธดีละ โอเคผมนะ ถ้าเช็คกันผม แตกลุงไหม <laughs> ไม่แตกลุงเออ
せーの。
ล็อกแมนเซหรือเปล่า ดิวเซผม
これで決める。はあ、
อืม
ドラえもん。
ดูแบบเท่ๆไปแล้วกัน โอเค สรุปว่าตู้นี้เนี่ยเปิดมาเนี่ยได้ตัวหน้าปกหนึ่งตัวนะที่เหลือนี่เอ่อไลเอสเนี่ยมันเป็นอาวุธทั้งหมดเลยเออ มาดูแกลเลอรี่หน่อยสิ ของใหม่ โอเค อ๋อยังมีอีกครับมีแกลเลอรี่อาวุธอีก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำอาวุธเลยนะเพราะว่าปกติเนี่ยจะเล่นแค่ พี วี พี นั่นแหละ โอเค
報酬があるみたいですよ。
เดี๋ยวเราไป gameplay เล็กน้อยแล้วกัน เพื่อ <laughs> เพื่อที่จะระลึกระลึกถึงความหลังผมนะเดี๋ยวเล่น gameplay สักน้อยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยว เข้ามากันอีกที ไป
任務が届いています。
story แล้วกันนะ เล่นอย่างนี้เลย story เจ็ดสองผมนะออกรบเลยละกัน ตัวโปรดของเราแล้วก็อาวุธของเราก็คือ อ่าเซเบอร์กับบัสเตอร์ของล็อกแมนนะผมนะนี่แหละคือคือแบบว่าคลาสสิกสุดๆเลย โอเคลุยเลย พลังต่างกันมาก Ready เปิดด้วยนี่ก่อนเลยละกัน คือที่เล่น Zero เนี่ยไม่ใช่ละชอบโล่มันนี่แหละ ไป ยิงบัสเตอร์อีกที ดูซีหน่อย เอาตรงนี้มันไปไม่ได้เนี่ยนี่เป็นหนาม โดนฟรีไปเลยทีหนึ่ง ใส่เกราะไว้ก่อนละกัน โดดสองจังหวะได้นะ อ๋อต้องไปทางโน้น โอ้โหยากละนั่นเนี่ย โดดธรรมดาเออ โอ้โห ไปที่สูง ต้องไปทางโน้นนะผมนะ อืม โอเค ปืนช็อกกัน มา เรียบร้อย ใส่เกราะไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเออ เป็น damage ได้ด้วยนะไอ้เกราะเนี่ยเวลาใช้ครั้งแรกอ่ะเออ อะไร ดาบเปลวพึ่ง อีกทีนึง นี่แหละตัวละครโปรด โอเค เปิดเคลียร์ สำหรับ story ก็ถือว่าทำให้หายคิดถึงไป มาเดี๋ยวรอบนี้เราลองไป อ่าแบบว่าสู้กับบอสดูไหมถ้าโดนบอสอ่ะเออ นี่เลย นี่ผมก็ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ <laughs> อ่ะอะไรก็ไหนละเฟสสองผมนะเอาเป็นวาว่าแล้วกัน เออมันน่าจะเก่งอยู่มั้งแต่เราพลังสูงแล้วไงเนี่ย ไม่ได้ไต่เรื่องเลยนะไม่ได้แตะอะไรเลยอ่ะ ทำมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่า อืม สวยดีอีกโซ เปิดก่อนได้เปรียบ จำไม่ได้แล้วเวลาเขาท้าโดนบอสมันต้องทำยังไงบ้าง ไม่รู้เปิดมาเจอบอสหรือเปล่าเออ นี่เวลาเล่นมันดีอย่างนะเพราะว่ามันมีข้อมูลของตัวละครด้วยครับแล้วเราจะรู้ว่าไอ้พวกนี้มันมาจากภาคไหนผมนะนี่ ดีนะผมว่า ว่าซื้อเก็บเลย ระเบิดกรอบไปก่อนละกัน ดาบเพลิง ปั่นอีกทีนึง เปลี่ยนเป็นบัสเตอร์ ชุบ ดาบเพลิงอีกทีนึงไม่ได้ อืม มา เรียบร้อย นี่ก็บรรยากาศของการท้าดวลบอสนะเออ โอ้เพื่อนไปเล่นพาร์ทโมรอละ ก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย โอเคผมนะ ก็สำหรับ Rockman X Dive ก็น่าจะมีประมาณนี้มั้งเพราะว่า โหมด พี วี พี เนี่ย ผมว่าน่าจะไม่มีใครเล่นแล้วมั้งเพราะว่านี่มันก็จะปิดแล้วอ่ะเออ ก็คงประมาณนี้ผมนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าแทบไม่ได้ปั้นเลย อันนี้คือตัวที่เรามีนะ <laughs> เออ ไม่ได้แตะเลย คือเอามาไว้แบบดูดูประดับตาเฉยแหละเออ ก็ถือว่า เดี๋ยวคงได้เล่นในออฟไลน์ออฟไลน์น่าจะได้เล่นอยู่นะ อันนี้ก็สวยนะผมนะ
思いを届けたいの。お願い。それ。
อันนี้ที่เรา
行きます。
เล่นเดือนก่อนเลย เออ นี่ ไดอาร์เมอร์ zero ผมนะ โคตรเท่เลย อือหือ ตีจนจอแตกผมนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะก็ถือว่าอำลาเกมที่คุ้นเคยแล้วกัน เพราะว่าผมก็เล่นกับ Rockman มาค่อนข้างนานนะ ถึงจะเล่นไม่เก่งก็ตามแล้ว แต่ว่าชอบดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันเท่ดีครับ มันเป็น robot ที่เหมือนเอาแบบว่า คล้ายๆกับมนุษย์สวมเกราะเออแต่จริงๆแล้วมันเป็นหุ่นยนต์นะ <laughs> เออประมาณนั้นเลยผมนะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงนี้นะก็ขอเป็นเกมที่เก็บไว้ในความทรงจำผมนะสำหรับคลิปนี้ผมนะบ๊ายบายผมนะหวังว่าทุกคนเนี่ยสนุกการการเล่น Rockman ภาคใหม่ผมนะบ๊ายบาย
ความรักที่เรามีอยู่ ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี